ในตอนนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อสร้าง library นะครับในการควบคุมมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โปรแกรมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราจะลบนะในส่วนของ include นี่ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เราจะใช้ คำสั่ง define นะครับ define define นี่ก็คือการกำหนดขานะครับว่า ตัวฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยต่อยังไงนะครับ ทีนี้เราก็จะมากำหนดไว้ในโปรแกรมนะครับ โดยที่ขา พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ เราต่อเข้ากับขา สาม นะครับ เราจะเว้นวรรคนะครับ define เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยค่านะครับ ตรงนี้ พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ ต่อเข้ากับขา สาม นะครับ แล้วก็ define นะครับ เราจะต้อง define ให้ครบเลยนะฮะ define พี ดับเบิลยู เอ็ม บี นะครับ อันนี้เราต่อเข้ากับขา ห้า นะครับ เราสามารถนะก๊อปได้เลยนะครับผม เพื่อความรวดเร็วตรงนี้นะก๊อปมาวางนะ A in หนึ่ง นะครับ ต่อเข้ากับขา หก นะครับ define A in สอง นะครับ ต่อเข้ากับขา เจ็ด นะครับ เอาให้ครบเลยนะครับ define A in อ่าไม่ใช่ A in นะครับ B in หนึ่ง นะครับ ต่อเข้ากับขา แปด นะครับ แล้วก็ define B in สอง ต่อเข้ากับขา เก้า นะครับ ทีนี้ คำสั่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการเดินหน้านะครับ เดินหน้านี่เราจะต้องเซตนะครับ port ก่อนว่าให้มันเป็น port output นะครับ โดยที่เราจะเพิ่มคำสั่งไว้ในคำสั่ง setup นะครับ ใน loop setup ตรงนี้นะครับ ก็คือให้มันรันรอบเดียวนะฮะ เราจะใช้คำสั่ง pin mode นะครับ pin mode นะครับ ทุกขาเลยนะครับ เป็น output นะครับ เป็น output นะ pin mode นะ ผม copy มาวางนะครับ pin mode พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ นี่เป็น output นะครับนะ จากนั้นผมก็จะ copy คำสั่ง pin mode ตรงนี้เอามาวางให้ครบเลยนะครับ ซึ่งก็มีทั้งหมด หก ขานะครับ หก สัญญาณ สัญญาณ หก เส้นนะครับ ผมก็มาวาง หก บรรทัดนะครับ ทีนี้ผมก็เอา คำสั่งพวกนี้มาใส่นะครับ A in หนึ่ง นะครับ ก็ ใช้วิธีการก๊อปวางครับ เพื่อความ รวดเร็วนะครับ ผมจะดับเบิลคลิกนะครับที่ชื่อนะครับ มันก็จะคุมนะครับ คุมให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เพื่อความรวดเร็วนะครับ นะ ลอง verify ดูก่อนนะครับ โปรแกรมก็จะถามหาว่าจะเซฟงานไว้ตรงไหนนะครับอ่ะกรณีนี้ผม เซฟงานไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะตั้งชื่อว่า test นะ library นะ motor แล้วกันนะครับ โปรแกรมก็จะ compile นะครับ compile โปรแกรมของเรานะถ้าไม่มีอะไร error นะครับ ก็จะขึ้นคำว่า done compiling นะครับ อันนี้เราค่อยเขียนต่อนะครับ เราจะไม่เขียนทีเดียวเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะงงนะ เราต้องเริ่มทีละน้อยแล้วก็ compile compile ไปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนของการเขียนโปรแกรมนะคำสั่งถัดไปนะครับ เราจะสั่งขานะครับ direction นะครับ ซึ่งก็คือมีขา in หนึ่ง กับ in สอง ใช่ไหมครับนะให้มันเป็นสถานะที่แตกต่างกันนะครับ ผมจะใช้คำสั่งนะฮะ digital นะ digital write นะฮะขา a in หนึ่ง นะครับ ให้มันเป็น low นะครับ low ก็คือสถานะ ศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วอีกขาหนึ่งก็คือ a in สอง ใช่ไหมครับ ให้มันเป็น high นะครับ ก็คือสถานะ ห้า โวลต์นะฮะ high นะทีนี้ผมจะสั่งนะครับขาสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับนะก็จะใช้คำสั่ง analog นะครับ write นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ ให้มันเป็นนะผมจะใช้คำสั่ง map นะครับ เพื่อที่ว่าเราสามารถแปลงค่าจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่าฟังก์ชัน analog write เนี่ยพารามิเตอร์ตรงนี้มันจะเป็นค่าระหว่าง ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เราเอ่อมันลำบากนะครับในการใช้งานนะครับ ดังนั้นจึงต้องใช้คำสั่ง map นะครับ สมมติเราอยากต้องการค่า duty cycle ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แปลงจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่า duty cycle ของเราเนี่ยมีค่าระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยไปเป็นนะครับ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้า นะครับ ทีนี้ค่าที่คืนออกมาเนี่ยนะอย่างเช่น ห้าสิบ อย่างเงี้ยคำสั่งก็จะไปคำนวณออกมาให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะกลายเป็นค่า duty cycle นะครับ ที่จะป้อนให้กับค่าคำสั่ง analog write ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับทีนี้เรามาลองนะครับผมก็กด compile แล้วก็กดอัปโหลดลงไปในบอร์ดนะครับ เกิด error ขึ้นนะครับ เราต้องไปเช็คว่า error อะไรนะเราเลือกบอร์ดถูกแล้วนะครับเลือกตรงนี้เป็น O นะฮะ O ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เลือกพอร์ตอ้อพอร์ตผิดนะครับกดอัปโหลดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เราจะต้องอ่าน error อยู่เรื่อยๆนะครับ ว่า error เกิดจากอะไรนะครับ เราก็จะเกิดความชำนาญนะครับ ตอนนี้นะครับมอเตอร์เรานี่หมุนอยู่ข้างเดียวนะครับเราจะลองเปลี่ยนค่า duty cycle ลองดูนะครับ เพื่อที่จะเช็คว่าคำสั่งของเรานี่ทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับผมเปลี่ยนจากเลข ห้าสิบ เป็น ยี่สิบ นะครับ ก็คือลดค่า duty cycle ลงนะครับ จากนั้นกดอัปโหลดนะครับ ก็จะพบว่านะฮะมอเตอร์ของเราเนี่ยหมุนช้าลงนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรา ควบคุมมอเตอร์ฝั่งซ้ายได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะควบคุมมอเตอร์ฝั่งขวานะครับ เราจะ Copy โค้ดทั้งรุ่นนี้เลยมาลงลงมาเลยนะครับ นะก็จะเว้นวรรคนิดนึงเพื่อให้เราสามารถอ่านง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก A เป็น B นะครับผม B ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นกดอัปโหลดนะครับ อัปโหลดเพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ก็จะเห็นว่ามอเตอร์ของเราเนี่ยหมุนนะครับทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะปรับแต่งโค้ดนิดนึงนะครับ ผมจะ สร้างนะครับฟังก์ชันชื่อว่า เอฟ ดี นะครับ แล้วก็รับค่าตัวแปรนะเป็นพารามิเตอร์นะครับ เป็นชื่อว่า speed นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะ copy นะครับโค้ดนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่ใช้ในการสั่งนะครับ สั่งงานตรงนี้นะเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ โดยที่ผมเปลี่ยนเลข ยี่สิบ ตรงนี้เป็นค่าพารามิเตอร์ speed นะครับ เพื่อที่ว่าเราสามารถกำหนดค่า duty cycle จาก ข้างนอกได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้คำสั่ง เอฟ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเพิ่มอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ใช้ในการตั้งค่านะครับ ผมจะให้ชื่อเป็น มอเตอร์นะครับ init ฮะ initial ย่อมาจาก initial นะครับ initial แปลว่าการเริ่มต้นนะครับ ผมก็ copy โค้ดชุดนี้ลงมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะเรียกใช้คำสั่ง motor initial ตรงนี้นะครับ ใน loop main อ่า loop setup นะครับ นะแล้วก็ทดลองใช้ เอฟ ดี นะครับที่ duty cycle สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูนะครับผม จากนั้นก็กดอัปโหลดนะครับ ก็จะพบว่ามอเตอร์ของเราเนี่ยหมุนนะครับเร็วขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราจะไป บันทึกนะครับไฟล์นี้ให้กลายเป็นไลบรารีนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราต้องดูว่าเราติดตั้ง Arduino ไว้ตรงไหนนะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับผมติดตั้งไว้ที่ ไดรฟ์ C นะครับ Arduino สิบแปด แล้วก็ library นะครับ library นะฮะ ให้เราไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราติดตั้งโปรแกรมไว้ไหนนะครับ ให้คลิกที่ Start นะครับ Start แล้วก็พิมพ์คำว่า Arduino นะฮะ เราจะเจอ shortcut นะครับ shortcut ขึ้นมาให้เรานะ คลิกนะครับ คลิกขวาแล้วก็ Open File Location ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะเจอ shortcut อีกอีกทอดหนึ่งนะ ให้เราคลิกขวาแล้วก็ Open File Location อีกรอบหนึ่งนะครับนะแล้วก็จะมา ตำแหน่งที่โปรแกรมของเราติดตั้งไว้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ library นะครับก็จะพบว่าตรงนี้คือที่อยู่ของโปรแกรมเรานะครับ ทีนี้เราจะบันทึกนะครับ บันทึก ไอ้ตัวนี้นะฮะใหม่นะครับ โดยที่เราไปที่ Drive C ใช่ไหมครับ ตำแหน่งเมื่อกี้นะครับ Arduino สิบแปด แล้วก็ library นะครับ จากนั้นตั้งชื่อ library ของเรานะครับ ให้ มันสอดคล้องกับตัวฮาร์ดแวร์ของเรานะครับ เพราะว่าการสร้าง library เนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับฮาร์ดแวร์นะครับ ผมตั้งเป็นชื่อของเบอร์บอร์ด drive motor นะครับ เป็น หกหกหนึ่งสอง นะครับ กด save นะครับผม หลังจากที่เราหลังจากที่เราบันทึกโค้ดนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ library นะครับของโปรแกรม Arduino เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะต้องไปลบคำสั่งบางคำสั่งออกนะครับ อย่างเช่นคำสั่ง setup นะครับ แล้วก็คำสั่ง loop ตรงนี้นะฮะ แต่ผมจะไม่ลบนะครับ ผมจะคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็กดคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็กด save นะครับ กด save ผมจะสร้างไฟล์ใหม่นะครับ โดยการกด save as นะครับ แล้วก็ แบบนี้ลำบากนะครับ ผมจะ copy นะครับ ไฟล์นี้นะครับ copy ออกมาอีกหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับผม เปลี่ยนชื่อเป็น .h นะ แล้วก็ใช้ชื่อเหมือนเดิมนะครับ ใช้ชื่อเหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนนามสกุลของมันนะครับ บางท่านนี่จะเปลี่ยนนามสกุลตรงๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้ไป ติ๊กที่ตรงนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ Windows สิบ นะครับ ก็จะต้องไปติ๊กที่ View นะฮะ แล้วก็ ติ๊กตรง File Name Extension ตรงนี้ฮะ ให้ติ๊กถูกนะครับ ก็จะสามารถ เห็นนามสกุลของไฟล์ได้นะครับ ทีนี้เราจะทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบนะครับ โดยการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยการกด ไฟล์นะครับ ไฟล์ แล้วก็ new นะครับ ก็จะเป็นการ สร้างหน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ โดยที่เป็นไฟล์เปล่าๆแบบนี้นะครับ ผมจะ include นะครับ include เราจะต้องไปเปลี่ยน include ตรงนี้เป็นนะ ที บี หกหกหนึ่งสอง ก็คือชื่อไฟล์นะ ชื่อไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้นั่นเองนะฮะ ผมจะลบส่วนที่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับ แล้วก็จะลอง verify กด verify ลองดูอีกสักทีหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะถามหาว่าจะให้เซฟไฟล์ไว้ตรงไหนนะครับ ผมก็เซฟไฟล์ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะปรากฏว่าไม่มีอะไร error นะครับ ทีนี้เราจะลองเรียกใช้งานคำสั่งลองดูนะครับ ทีนี้ใน library ของเรานี่มีอยู่ สองคำสั่งนะครับ คำสั่งแรกผมจะลองใช้ motor init นะครับ init ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอฟ ดี สักสั่ง เอฟ ดี สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือกำหนดกำลังสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นกด verify ลองดูนะครับ ว่ามีอะไร error หรือเปล่านะ จากนั้นก็ สั่งนะครับอัปโหลดลงบอร์ดนะครับ ตอนนี้ก็จะพบว่ามอเตอร์ของเรานี่หมุนได้แล้วนะครับ โดยที่คำสั่งนะครับไม่ได้ ไปใช้ library ของ บอร์ดหลักนะครับ แต่เป็นการสร้าง library ขึ้นมาใช้เองนะครับ ก็จะสรุปนะครับ ขอสรุปนะครับ หลักการสร้าง library นะครับ ไว้คร่าวๆนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ เราต้องเขียนโค้ดก่อนนะครับ เขียนโค้ดในโปรแกรม Arduino นะครับ เหมือนกับเวลาเราเขียนโค้ดปกติเลยนะครับ จากนั้นนะครับเซฟไฟล์ไว้ที่ โฟลเดอร์ library นะครับของโปรแกรม Arduino นะฮะที่เราติดตั้งไว้นะครับ เราต้องหาตำแหน่งที่เราติดตั้งให้เจอนะครับ โดยการนะ วิธีการก็คือเราต้องไปหาไอตัว shortcut มันนะครับ นะถ้าเกิดเป็น Windows สิบ นะครับนะมันจะคลิกขวาแล้วก็ Open File Location นะครับ ก็คือไปที่ที่อยู่ของไอตัว shortcut นั้นได้เลยนะครับ เราจะต้องตามหาโฟลเดอร์นี้ให้เจอนะ แล้วก็เข้าไปที่ Library นะครับ แล้วก็นะเซฟไฟล์ลงตรงนี้นะครับ ผมเซฟไฟล์นะครับเป็น ที บี หกหกหนึ่งสอง นะครับ โปรแกรมจะสร้างโฟลเดอร์ให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นให้ไปก๊อปฮะ copy นะครับ ไฟล์นะครับที่เป็นนามสกุล dot ino นะฮะ copy ขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนไฟล์นี้ให้มันเป็น dot h ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปลบนะครับ ไปลบคำสั่ง สองคำสั่งนี้ออกนะครับ ก็คือ setup กับ loop ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็จะสามารถได้ library ขึ้นมาแล้วนะครับ ติดตามความรู้เกี่ยวกับสมองกลฝังตัว แล้วก็หุ่นยนต์แบบนี้ได้นะครับ ทางเพจ N Academy นะครับ ผมกีฬาวัฒนางาม สวัสดีครับ